ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกซีวิลนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่หกนะ ก็เราจะมาพูดกันใน topic ของ กว่าจะเป็นข้าราชการโยธาเนี่ย จะต้องผ่านด่านอะไรมาบ้างนะ ด่านแรกที่เราต้องเจอเลยนะครับ ก็คือ การสอบกวเนาะ การสอบให้ได้ใบกว นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใบประกอบวิชาชีพนะ ที่วิศวกรโยธาทุกคนต้องมีนะ ผมเนี่ยย้ำว่าต้องมีนะ มันเป็นใบเบิกทางที่ไม่ว่าคุณจะทำราชการหรือเอกชนเนี่ย มันก็มีความจำเป็นและสำคัญมากๆนะครับ โอเค พอเราสอบตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปสอบ ภาค อ่า ไปสอบภาคกหรือว่ากพนะ อืม กพ ก็จะเป็นในส่วนของความรู้ความสามารถทั่วไปนะ อืม ครับ ก็แนะนำว่า กว กพเนี่ยก็ให้สอบตอนที่เราเรียนจบใหม่ๆ ความรู้ยังมีอยู่ ยังมีเวลา ยังไม่มีงานทำเนี่ย ก็ให้ใช้เวลาตรงเนี้ยอ่านหนังสือเตรียมสอบแล้วก็ไปสอบเลย กพเนี่ยแนะนำว่าให้รีบสอบนะ เพราะว่า ปีนึงเนี่ย จริงๆมันก็ สอบแค่ปีละครั้งครับ คือสอบไม่ผ่านเนี่ย มันก็ต้องไปรอปีถัดไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เองเนี่ย มันก็มีทั้งรอบ e-exam มีทั้งรอบ paper มีกพพิเศษอีก อ่า ซึ่งโอกาสมันค่อนข้างเยอะ ก็แนะนำว่าให้ จัดให้หมดเลยนะ อย่างปีก่อนๆเนี่ย มันเลือกได้แค่อย่างเดียวเนาะ อย่าง อ่า เอา เอาเป็นว่าหลักๆแล้วกัน มันจะมี e-exam กับ paper นะ เมื่อก่อนเนี่ย มันจะต้องเลือกลงว่าถ้าลง e-exam จะลง paper ไม่ได้ แต่อย่างปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งก็คือ มันลงได้ทั้งสองที่เลย ถ้าสมมุติเราสอบ E- เราสอบ e-exam ไม่ผ่านเนี่ย ก็ไปสอบ paper ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็แนะนำว่ารีบสอบให้ผ่าน มันช่วยเพิ่มโอกาสในชีวิตเราได้เยอะ ในบางทีเราอาจจะ แบบอยากที่จะไปรับราชการละอะไรเงี้ย เออ เราก็ สามารถที่จะอ่านหนังสือสอบ ตามกรมต่างๆนั้นได้เลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปอ่านกพแล้วอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าเรามีกพอยู่แล้ว กพนี่มันติดตัวไปตลอดชีวิตนะ ไม่เหมือนโทอีกนะ อืม อันนี้ก็คือได้ตลอดชีวิตเลย อืม ก็แนะนำนะครับ เอ้ย ไม่ใช่แนะนำสิ อืม มันเป็นด่านที่เราต้องผ่าน ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นภาคขอนะครับ ก็คือ อ่า พอเราได้ภาคกอแล้วเนี่ย เราก็รอนะครับ รอกรมต่างๆเนี่ย เปิดรับสมัครนะครับ แต่ละกรมเนี่ยก็ ทุกๆ ประมาณสักทุกๆ สอง ปีถึง สอง ปีครึ่งเนี่ย ก็จะเริ่มเปิดรับสมัครนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของอายุบัญชีที่ต้องขึ้นไว้ประมาณ สอง ปี นั่นแหละ ก็เราก็จะไปสอบความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับ ภาคขอ ภาคขอเกณฑ์ส่วนใหญ่ก็ ถ้าจะได้ไปสัมภาษณ์ภาคคอเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเหมือนมีร้อยข้อเราทำได้ประมาณ หกสิบ ข้อขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้ไปสัมภาษณ์นะ แต่ว่า มันก็ถ้าเราทำได้แค่ฉิวเฉียดหกสิบเนี่ยบางทีลำดับเราก็อาจจะไม่ได้ดีแล้วก็อาจจะไม่ได้บรรจุนะอืมแต่ก็ได้ไปสัมภาษณ์นั่นแหละอืม ครับผมต่อไปพอสอบภาคขอเสร็จถ้าเราได้ไปต่อเราก็จะไปที่ภาคคอนะภาคคอก็จะเป็นการสอบสัมภาษณ์ ก็วัดพวกทักษะประสบการณ์ความรู้ความสามารถ mindset อะไรอย่างเงี้ยอืม ทุกอย่างเลยนั่นแหละครับ ก็จะเป็นคะแนนนะ ส่วนใหญ่เนี่ยภาคขอคะแนนก็จะอยู่ที่สองร้อยภาคคออยู่ที่หนึ่งร้อยนะรวมกันสามร้อย นะครับเขาก็จะเอาคะแนน มารวมกันนะภาคขอภาคคอแล้วก็ใครได้เยอะสุดก็จะอยู่ลำดับที่หนึ่งนะครับไล่ลงมานะครับมาเราจะเห็นว่าเราเราได้ลำดับที่เท่าไหร่หรือว่าเราสอบได้ที่เท่าไหร่เนี่ยก็ตอนที่บรรจุขึ้นบัญชีนะ บางทีตอนที่อย่างตอนนั้นผมก็เคยเข้าใจผิดนะ <laughs> อย่างผมเองอ่ะก็คือแบบเออแบบสอบสอบเขาเรียกว่า อะไรวะรหัสสอบอะมันอยู่คนแรกๆแล้วพอประกาศผลภาคขอออกมาเงี้ยแล้วก็แบบตอนแรกก็ดีใจนะแบบโอ้โหนี่สอบได้ที่แบบลำดับต้นๆเลยเว้ยอะไรเงี้ยเออ แต่ลืมไปว่าอ๋อมันมันไม่ใช่มันเป็นเรียงลำดับตามเลขอะไรเงี้ยกว่าเราจะรู้ว่าเราได้คะแนนดีหรือได้คะแนนไม่ดีหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นตอนที่หลังเราสัมภาษณ์ภาคคอไปแล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละครับอันนี้ก็คือด่านที่จะต้องเจอนะก็คือภาคขอภาคคอเสร็จแล้วก็พอต่อไปอีกด่านหนึ่งก็คือด่านการรอบรรจุ คือพอเขาเอาคะแนนสองอันนี้มารวมกันเขาจะเรียกว่าการขึ้นบัญชีเนาะถ้าเราคะแนนดีเนี่ยเราก็อาจจะได้บรรจุเลยอย่างเช่นสมมติว่ากรมนั้นเขาบอกว่ารับวิศวกรโยธาห้าตำแหน่งเราอันดับดีมากติดหนึ่งในห้าเลยเราได้บรรจุเลย แต่ถ้าได้สักอันดับที่ สิบกว่ากว่ายี่สิบสามสิบแล้วแต่อะไรเงี้ยอ่ะก็ ต้องรอรอบรรจุก็คือขึ้นบัญชีไว้ละสองปีเนี่ยก็คือรอไป อาจจะเรียกถึงหรือเรียกไม่ถึงก็แล้วแต่ นะครับอันนี้คือด่านที่จะต้องเจออีกด่านหนึ่งนะครับ พอสอบภาคคอเสร็จขึ้นบัญชีเสร็จก็ด่านรอบรรจุเราจะได้เป็นข้าราชการไหมก็รอไปรอครุฑรอครุฑมาหาหมายครุฑมาหานะครับ แล้วก็ มันก็จะมีอีกด่านหนึ่ง คือด่านวัดใจอันนี้ผมเรียกผมผมคิดเองนะก็คือ อย่าง บางทีอะครับ บางทีเราไปสอบกรมใหญ่ๆเนาะแบบกรมทางหลวงกรมชลกรมโยธาอะไรเงี้ย เขามีสาขามีมีสำนักงานเนี่ยอยู่ทั่วประเทศเลย สมมุติว่า เราเป็นคนกรุงเทพปริมณฑล ตัวเราก็คงอยากลงกรมใช่ไหมก็อยากทำงานที่กรมโยธาที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะอ่ะ แต่ประเด็นคือ บางทีอะครับ สมมุติว่า มันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าวัดใจอย่างหนึ่ง เพราะว่าสมมุตินะว่าเราติดอันดับหนึ่งในห้าใช่ปะ แต่หนึ่งในห้าคนเนี้ย อยู่กรุงเทพปริมณฑลหมดเลย แล้วที่หนึ่งก็อยากลงกรม แล้วอัตราว่างของกรมเนี้ย ในในอัตราว่างที่จะได้ลงกรมกรมกรมหลักเนี่ยเขาเรียกอะไรว่ากรมที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย มีแค่หนึ่งคน ที่หนึ่งก็เลือกเลยผมลงกรมครับ แล้วอีกสี่ที่ที่เหลือเนี่ยคือต้องไปประจำตามต่างจังหวัดแล้วแต่ว่าจะได้ไปที่ไหน อืม นั่นแหละครับก็ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ก็ เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าวัดใจก็คือ หนึ่ง คุณจะสละสิทธิ์ไหมเพราะว่าไกลบ้านนะคุณต้องไปประจำอยู่ที่อื่นนะ หรือสองคุณจะ ก็ยอมย้ายออก ก็คือเหมือนไปไปไปอยู่ที่ใหม่ <laughs> ไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็เป็นด่านวัดใจที่แล้วแต่ดวงเลยแหละว่าแบบเออเราจะได้ลงในที่ที่เราอยากลงไหมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การทำเรื่องย้ายเองอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่กฎมันว่าไว้อะนะอย่างเช่นแบบ บางทีสองปีเนาะ เขาอ่าต้องทำงานครบสองปีก่อนถึงจะทำเรื่องย้ายได้แต่ในการย้ายมันก็ไม่ใช่ว่าแบบครบสองปีปุ๊บขอย้ายแล้วก็ได้กลับเลยมันก็มีเรื่องปัจจัยอื่นๆเข้ามาอีกว่า ไอ้ที่ที่เราจะไปลงเนี่ยมันว่างไหมเขาต้องการคนเพิ่มหรือเปล่าหรือว่า อ่า อ่ามันก็ไม่ใช่เราคนเดียวหรอกที่อยากจะ กลับไปอยู่ภูมิลำเนาเดิมอ่ะอย่างเช่นสมมติมันก็มีคนอื่นที่อยากจะไปลงกรมเหมือนกันอ่ะอ่ากรมผมหมายถึงแบบสถานอ่าสถานที่ทำงานที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะนะอ่ะ สมมุติว่าเราเป็นคนกรุงเทพปริมณฑลเออนั่นแหละ แล้วคำถามคือเขาจะเลือกใคร ไอ้คนที่อยู่ในกรมเขาจะเลือกใครใช่ไหมเราก็อาจจะต้องรู้จักคนในนั้นเขาถึงจะเลือกเราหรืออะไรเงี้ยมันมันเออมันบางคนก็บรรจุไป สี่ห้าปีแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายก็มีอะไรเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะนั่นแหละครับนี่คือด่านทั้งหมดที่จะต้องเจอเพื่อที่จะได้เป็นข้าราชการตามที่เราหวังไว้ ยังไม่รวมถึงการทำงานต่างๆที่แบบ เจนใหม่ๆอย่างอย่างผมเองเนี่ยก็ อาจจะต้องไปทนกับระบบราชการที่แบบเออมันอาจจะมีความแบบ ไม่ตอบสนองกับความชอบความต้องการหรืออะไรเงี้ยอืมก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะอืมนั่นแหละก็กว่าจะเป็นข้าราชการได้เนี่ย เนี่ยนะครับนี่คือด่านที่จะต้องเจอนะตั้งแต่กวกพภาคขภาคค การขึ้นบัญชีการรอบรรจุการวัดใจ การทำงานอีกอะไรเงี้ยเนี่ยครับคือกว่าจะเป็นข้าราชการโยธาได้เนี่ยต้องผ่านด่านพวกเนี้ย แล้วก็จริงๆมันก็มีคนที่เขา เหมือนก็สอบติดแล้วเขาก็ไปบรรจุเป็นข้าราชการก่อนแต่ก็อยู่ในกรมที่อาจจะยังไม่ใช่กรมที่ปรารถนาอะไรเงี้ยก็ยังมีข้าราชการที่มาไล่สอบ ตามกรมต่างๆแข่งกับเราอีกเหมือนกันอืมคู่แข่งก็จะเยอะมากๆนะนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็น ด่านทั้งหมดที่วิศวกรโยธาที่จะทำงานในสายงานของข้าราชการเนี่ยต้องเจอนะ ก็หวังว่ามีประโยชน์นะแล้วก็เตรียมตัวให้ดีครับ แล้วก็ขอให้ได้บรรจุทุกคนนะครับ สวัสดีครับ